สวัสดีครับมื้อนี้สิเฮ็ดส้มแหนมเฮ็ดแบบแซ่บแบบอร่อยดี นี่เบิ่งเรื่องเนื้อสดสดร้อนๆเลย
โอ้ส้มแหนม
อืม
เนื้องามแฮงเนาะ
โคตรเนื้องามแม่ขนาดใดผม
นี่
อืมดีบ่แซ่บบ่อร่อยบ่นี่
อ่า นี่เท่าแม่ครับ
นี่ เบิ่งแมวดิ
นี่ครับ
เฮ็ดแบบแซ่บ
สอง สองตายายทำส้มแหนม
เอาเหรอเขาบอก
นี่เนื้อ ดี เอาเขียงตัวนั้นมานะ แล้วนี่มันกรุบกะ
มีดก็บ่เข้าพอเฮา
เบิ่งเบิ่งเอาออกเบิ่งตัวนี้ซอยซอย
กินดิบไปดีกันเนี่ย
โอ้ยให้เขากดมาให้คนละห่อ
พ่อมัน
แหลกๆแน่หู
โอ้เหลือร้านบ่แซ่บ
ตอน
เคยจมตอน ก็ยังเห็ดอยู่
สมตอน
มาเถอะลงมาเถอะละ
มามากิน มากิน แหนม
ลงมาเถอะละ
อร่อยเลย
ลงมาเถอะละ โอ้อยู่เฮือนหลายมันเซ็ง อยู่บ้านหลายมันบ่ดีดอก
ส้มเนื้อ เอาเลย
เรื่องมา
เจ็ดร้อยกว่าบาท เออ เออตลาดเด็กเรื่องงามที่หยัง เออ เฮ็ดชม เฮ็ดชมกับลาบ เออ จะเอาหยัง จะเอาหยังอีกเอาหยังอีก เอาแต่สมบ่
เขามีกินอยู่บ่
มีเขาอยู่บ่ เขาเอาอยู่บ่เขา เขาสาร อยู่ในหน้าอยู่เลย เอาเพื่อเพื่อจะว่างเจะก็ร้อยลงมาเอา เออ เงินไหลสื่อแล้ว เขาหมดบ่
เออเดี๋ยวเขาเอาไปให้
เดี๋ยวสิซี เดี๋ยวสิซีเดี๋ยวสิซีไปให้ดอก นี่
ซิมเบิ่ง ย่างเข้ม ย่านมันเค็มย่านมัน
เอาเล็กดัดมาให้บ่ทันได้ใจ บ่ทันมีคนใส่ อีทงบ่ทันขึ้นมา บ่ทันขึ้นมาไปเกี่ยวหญ้า อ๋อ
เอา ม่อนหาจังไหนมันก็ไปอย่างสั่นละคน มันเขาเบื่อนายหรอบ่
ว่าเขาสิเบื่อที่พ่อแม่เขาก็บ่มักแล้วไผสิมานั่งเลี้ยงมันบ่ล่ะ
เฮ็ดบ่คือหลาย อืม เอาใส่เราเท่า ปะบอกดีมาห่อเบิ่งนี่ ไอ้ใหญ่ปานไหนนี่
เอา
เอาดอกเอาไปไว้ไหนก็เว้าไว้นำคุยไว้นำสิล่ะ
เออ เนี่ย
แล้วมันตัว จะทิมได้ปน
อืม
เออ
ไว้ที่ไหน เว้าไว้นำคุยไว้นำสิ
โอ้ห่องาม เรียบร้อยหนึ่งห่อ อ่ะ
ครับเอาไว้นำคุยไว้นำตัว ก็ห่อจังสีแหม่เขาจังสิว่าเป็น กุกเป็นหยังเขาจะว่าห่อสมแหนม จังสี่เขาก็ซื้อดีกินดีเลยนี่แซ่บอร่อยดีสุดยอดเลย ก็เห็ดก็จะย่ายเห็ดนี่
นี่มึงมัน นัวบ่
โอ้ยก็สุดยอดเลยนี่
ชิมได้
เหม็นเข้มหรอวะเนาะ
อืม
อืมเจียวเลย <laughs> โอ้แซ่บเว้ย
ได้กันค่ะ
นี่ครับวิธีห่อ ที่ห่อแหนม ม้วนๆเข้าไปม้วนๆ